สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Money Summary สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่ม หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ เจ้าของเพจ Money Coach และเซนเซแป๊ะวิทูลสมกิจบูลเจ้าของเพจสรุปให้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นการพูดถึงสรุปการเงินที่จำเป็นอย่างง่าย รวมกันไว้ถึง สี่สิบ เรื่อง ในที่นี้นะคะ มิ้นจะเลือกมาสรุปบางเรื่องนะคะ ที่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนค่ะ แต่เรื่องที่เหลือเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถหาอ่านจากในเล่มได้เลยค่ะ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ดีมากๆ เพราะว่าการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นเรื่องที่ยากสำหรับใครหลายคนค่ะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอธิบายได้เข้าใจง่าย มีภาพและตัวอย่างประกอบ แถมสรุปเป็นการสรุปที่จนเหลือแต่เนื้อไม่มีน้ำค่ะ คือทุกคนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันทีนะคะสำหรับเรื่องแรกนะคะ คือ สาม คุณสมบัติของคนสำเร็จทางการเงิน สาม อย่างที่เราต้องมีนะคะ ข้อหนึ่งคือมีความรับผิดชอบทางการเงินหรือว่า money responsibility ตระหนักว่าเรามีหน้าที่ควบคุมจัดการกับการเงินของตัวเอง ไม่นิ่งเฉย รอให้คนช่วยเหลือจนการเงินส่งผลลบกับชีวิต คุณสมบัติที่สอง มีความรู้ทางการเงินหรือว่า money literacy มีความเข้าใจที่ถูกต้องในการบริหารจัดการเงินทั้งสี่ หนึ่ง คือการหารายได้ สอง การใช้จ่าย สาม การออม และ สี่ การลงทุน และคุณสมบัติที่สาม คือมีวินัยทางการเงินหรือว่า money discipline สามารถนำความรู้มากำหนดเป้าหมายและแผนการเงินของตัวเอง ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจนเกิดผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ ในหนังสือนะคะก็ได้ยกตัวอย่างของคุณสมศักดิ์จูนันท์ ที่รู้และทำสิ่งนี้สามารถปลดหนี้ได้ค่ะ คุณสมศักดิ์เป็นอดีตพนักงานคลังสินค้าร้านสะดวกซื้อ มีรายได้ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน เขาไม่พอใช้ต้องกู้หนี้ยืมสิน ซึ่งยอดหนี้สูงสุดในชีวิตคือ แปดแสน บาทต่อปี จากหนี้กยศและบัตรเครดิตอีกหลายใบ แต่ด้วยความรับผิดชอบบวกวินัย สมศักดิ์ไม่เคยเบี้ยวหนี้ จ่ายขั้นต่ำเต็มจำนวนเดือนละ แปดพัน บาท ทำให้ยังพอสามารถเจรจารวมหนี้รีไฟแนนซ์ได้ และด้วยความรู้ทางการเงินนะคะ ทำให้เขาสามารถผ่อนชำระหนี้ก้อนเดิมเหลือ ห้าพัน บาทต่อเดือน สภาพคล่องดีขึ้น จ่ายค่าที่พักได้ แต่ก็ยังไม่พอเหลือกินค่ะ สมศักดิ์ไม่ยอมแพ้นะคะ เขาได้หาอาชีพเสริมขายเคสมือถือแถว อิมพีเรียลสำโรง ด้วยเงินตั้งต้น สองหมื่น บาทจากการจำนำทอง และนำรายได้มาปิดหนี้บัตรทีละใบจนสำเร็จ ในเวลา สี่ ปีนะคะ หนี้ แปดแสน บาทก็ลดเหลือเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ปัจจุบันนะคะ สมศักดิ์และภรรยาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเสื้อผ้ากุดลัก และขายเคสมือถือ เขาใช้ธุรกิจสร้างรายได้เป็นเงินเดือนให้ตัวเองและภรรยา สองหมื่นสี่พัน บาท มีเงินออมขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน และเมื่อมีกำไรเหลือจากธุรกิจหลังหักค่าใช้จ่าย ก็นำเงินไปลงทุนในกองทุนแบบ ดี ซี เอ เพิ่มอีกทุกเดือน เริ่มเก็บจากหลักร้อยบาท จนสินทรัพย์ในกองทุนมีมูลค่าถึง สองล้านบาทค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องสี่หลักความมั่งคั่งทางการเงิน คุณจะมั่งคั่งได้ถ้าได้ฟังนิทานเรื่องนี้ค่ะ อิสราเด็กสวนทุเรียนผู้มีความฝันอยากเป็นนักร้องอาชีพ ทุกๆวันอิสรามีหน้าที่ตักน้ำที่ริมธารใหญ่มารดต้นทุเรียนของเฒ่าแก่ให้ได้วันละสองร้อยถัง อิสราเป็นเด็กตัวเล็ก จึงต้องใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนเย็นถึงจะทำหน้าที่เสร็จ เมื่อสวนทุเรียนของเฒ่าแก่ขยายใหญ่ขึ้น จำนวนน้ำที่ต้องรดก็มากถังตาม แม้รายได้จะเพิ่มตาม แต่อิสราจำเป็นต้องรดน้ำเยอะขึ้น ทำให้เลิกงานดึก เขาจึงประดิษฐ์ไม้คานจากกิ่งทุเรียน ทำที่รดน้ำได้รอบละสองถัง ซึ่งสามารถร่นเวลาได้ และเพื่อร่นเวลาทำงานขึ้นอีก เขาจึงทดลองขยายถังให้ใหญ่ขึ้น แรกๆนะคะ ถังใหม่อันใหญ่โตนั้นและมีรูรั่วเยอะเก็บน้ำได้ไม่มีประสิทธิภาพ เขาจึงปรับปรุงอุดรูรั่วจนทำงานได้ดี ด้วยวิธีทำงานใหม่ อิสราจึงมีเวลาเหลือพอที่จะตักน้ำกลับไปใช้ที่บ้านได้เอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านมากยิ่งขึ้น ไม่นานนะคะ น้ำในบ่อน้ำของอิสราก็พอเหลือกินใช้ เขาจึงเอาน้ำบางส่วนมารดต้นทุเรียนต้นแรกของตัวเองที่เฒ่าแก่ใจดีมอบเมล็ดพันธุ์ให้ เมื่อเขาขายทุเรียนชุดแรกได้ก็ขยายต้นใหม่ ซื้อดินเพิ่มกลายเป็นเจ้าของสวนทุเรียน ในที่สุดอิสราก็มีอิสรภาพทางการเงิน ทำให้มีโอกาสทำตามฝัน มุ่งหน้าสู่การเป็นนักร้องได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งสี่หลักความมั่งคั่งทางการเงินง่ายๆ ตามบทนี้นะคะ ข้อหนึ่งคือหาได้ หมายถึงหารายได้เลี้ยงพอ หารายได้เพียงพอเลี้ยงชีพ ข้อสอง ใช้เหลือ จัดการค่าใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสม ข้อสาม เผื่อออม สะสมความมั่งคั่งเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ และข้อสี่ ต่อยอด สร้างทรัพย์สินให้เพิ่มพูนมั่งคั่ง ซึ่งหลักสี่ข้อนะคะที่อิสราเนี่ยเขานำมาปรับใช้ก็คืออย่างข้อหนึ่งหาได้ เขาตักน้ำแลกกับค่าแรง และตักน้ำมากขึ้นด้วยความรู้ ข้อสองใช้เหลือ เขานะคะควบคุมการรั่วไหลของน้ำให้มีเวลาเหลือพอตักน้ำกลับไปใช้ลดค่าใช้จ่ายที่บ้าน ข้อสาม เผื่อออม เขาได้สะสมน้ำในบ่อที่บ้านจนมากพอใช้ และนำน้ำที่เหลือไปรดต้นทุเรียน และข้อสี่ ต่อยอดลงทุน เขาขายทุเรียนเอากำไรไปซื้อที่ดินปลูกทุเรียนเพิ่ม เพื่อสร้างกำไรที่มากขึ้นค่ะ บทต่อไปนะคะ การเงินของคุณสุขภาพดีแค่ไหน ในบทนี้นะคะ เซนเซแป๊ะได้เล่าว่าเขาพาลูกไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลมา เนื่องจากวันนั้นเป็นวันหยุดที่จอดรถจึงมีความหนาแน่นกว่าปกติ ครอบครัวเขาได้จอดชั้นหกของอาคาร แถมช่วงนั้นโรงพยาบาลมีมาตรการควบคุมคนเข้าออก ทางเข้าอาคารที่ปกติมีหลายทางจึงเหลือเพียงทางเข้าชั้นล่างเท่านั้น ธรรมดาของเด็กที่ไม่ชอบเข็ม แม้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ฮารุ หรือลูกชายของเซนเซแปะนะคะ ก็แผงฤทธิ์ไม่ยอมเดิน ทำให้เขาเนี่ยต้องแบกน้ำหนัก สิบเจ็ด กิโลกรัมกลับขึ้นรถ ส่วนฮานะก็ยังซึมๆเพราะเจ็บแผลนิดหน่อย เพื่อให้เด็กๆได้เปลี่ยนโฟกัสเซนเซแปะจึงเสนอว่ามาแข่งกันขึ้นบันไดไหมลูก โดยแข่งกันเป็นทีม เซนเซแปะกับฮารุและมาม่ากับฮานะ เด็กๆนะคะ เริ่มสนุกและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ชั้นแรกๆผ่านไปการแข่งขันยังสูสี เสียงหัวเราะของเราสี่คนยังดังดี จนกระทั่งถึงชั้นหก เสียงฮารุยิ่งดังกว่าเก่า ในขณะที่เซนเซแปะไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะแค่หายใจก็ไม่ทันแล้ว คำแนะนำของเซนเซแปะก็คืออย่าอุ้มเด็กวิ่งขึ้นบันไดถ้าไม่ฟิตจริงๆค่ะ สุขภาพร่างกายดีหรือแย่ตรวจสอบเองได้ไม่ยาก สุขภาพการเงินก็เช่นกัน ขอเราเพียงรู้วิธีทดสอบ ลองใช้ Money Fitness หก ตัวชี้วัดสุขภาพการเงินดูนะคะ ตัวชี้วัดแรก สภาพคล่องดี คือคุณมีกินมีใช้ มีเหลือเก็บมากกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน ข้อสอง ปลอดหนี้จน คุณไม่มีหนี้บริโภคค้างชำระในบัญชี หนี้บริโภคนะคะ ก็คือหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล บัตรเงินสด หนี้นอกระบบ ข้อสาม พร้อมชนความเสี่ยง คุณมีเงินสำรองหรือตัวช่วยกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน ข้อสี่ มีเสบียงสำรอง มีเงินจัดการค่าใช้จ่ายมากกว่าหรือเท่ากับ หก เดือนแม้ไม่มีรายได้ ข้อห้า สอดคล้องเกณฑ์ภาษี วางแผนภาษีเองได้ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ประโยชน์ และข้อหก บั้นปลายมีทุนเกษียณ รู้เป้าหมายเงินเพื่อเกษียณ วางแผนและลงมือทำค่ะ สิ่งที่เซนเซแปะได้เรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่งคือสุขภาพการเงินที่ดีมีขั้นตอนของมัน เราเนี่ยไม่สามารถวางแผนเกษียณได้อย่างมั่นคงและเป็นจริงได้ ถ้าในแต่ละเดือนยังไม่เหลือออมเลยสักบาท การเงินที่แข็งแรงเนี่ยเริ่มจากมีฐานรากที่ดีเสมอค่ะ และข้อสอง ก้าวไปทีละขั้นทำจนมั่นใจ ขึ้นบันไดหกชั้นยังไม่ไหว ไม่ได้หมายความว่าเป็นอย่างนั้นตลอดไป ถ้าคิดว่าตั้งหก ชั้นคงขาดกำลังใจ ให้เรานะคะ เริ่มต้นจากก้าวแรก เมื่อทำได้แล้วความมั่นใจจะมาเองค่ะ นักกีฬาที่สภาพร่างกายแข็งแกร่งยังต้องเริ่มจากการซ้อมเบาๆก่อน สุขภาพการเงินก็เช่นกัน มาสร้างสุขภาพการเงินที่ดีกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ MONEY SUMMARY สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่ม จริงๆ เหมือนตอนแรกที่มิ้นบอกนะคะ ว่าในเล่มนี้ยังมีอีกต้อง หลายเรื่องนะคะ ที่มิ้นคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอน มิ้นสุดท้ายเนี่ยมิ้นเชื่อว่าทุกคนนะคะ ควรมีความรู้เรื่องการจัดการเงินของตัวเราเอง ยิ่งเราเริ่มต้นได้เร็วก็ยิ่งดีนะคะ สำหรับมิ้นมิ้นคิดว่าหนังสือเล่มนี้คุ้มค่ากับการซื้อการลงทุน เพราะว่าตัวมิ้นเองอ่ะเคยได้อ่านได้ทบทวน แล้วรู้สึกว่ามันทำให้การเงินของมิ้นดีขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย